สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมง่ายๆกันนะคะ จากไมโครเวฟนะคะ เป็นขนมจากกล้วยค่ะ ซึ่งเป็นขนม healthy นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ค่ะ
เป็นขนมกล้วยคลีนนะคะ จากกระทะกันนะคะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือไปคั่วงาขาวและงาดำกันนะคะ โดยเราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เดี๋ยวเราไปคั่วกัน ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็คั่วนะคะ คั่วจนหอมนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นพอมันหอมเราก็จะหยุดคั่วนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการคั่ว พอมันหอมนะคะ เราก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมในส่วนของกล้วยกันนะคะ ที่เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกเลยนะคะ ยิ่งงอมยิ่งดีนะ เพราะว่าเราได้น้ำตาลจากธรรมชาติตรงนั้นแล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายเพิ่มนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรคลีนนะคะ ไม่มีแป้งเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมกล้วยน้ำว้านะคะ ที่สุกงอมนะคะ หกร้อยกรัมเลยนะคะ นี่เราจะขยำกันนะคะ ก็เป็นเมนู raksukkapaap อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ควรทำทานนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ แต่กล้วยถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานไม่ควรกินเยอะเกินไปนะคะ ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะน้ำตาลสูงนะ ยิ่งกล้วยที่สุกงอมนะคะ แต่ถ้าเกิดคนเป็นโรคแบบคล้ายๆริดสีดวงทวารหรือเป็นโรคที่ถ่ายยากกล้วยดีมากค่ะ ช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็มีสารเทนนินสูงมากนะคะ ช่วยในเรื่องมะเร็งลำไส้นะ แถมสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างมากเลยนะคะ เราจะหลังจากเราขยำไปได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เทส่วนผสมของมะพร้าวค่ะ มะพร้าวขูดนะคะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ บางคนชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ เพราะยิ่งใส่มะพร้าวเยอะยิ่งหอมนะคะ ค่ะทีนี้ก็ใส่ในส่วนของงาดำงาขาวที่คั่วไว้เนาะ นะคะ แล้วแต่ปริมาณตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่เมล็ดฟักทองนะคะ กับอัลมอนด์สไลด์ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แล้วเดี๋ยวเราโรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมในส่วนของกระทะกันค่ะ เราก็จัดเตรียมในส่วนของกระทะกันนะคะ โดยที่เราจะใช้น้ำมันมะน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันดอกทานตะวันพวกนี้ได้หมดนะคะ ทารอบๆกระทะไว้จนถึงด้านบนอย่างนี้นะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เพิ่มในส่วนของ กล้วยลงไปค่ะ แล้วกระจายนะคะให้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการทำนะคะ แล้วกระจายให้เป็นวงกลมนะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการทำ ไร้แป้งนะคะแล้วก็อร่อยพุ่งนะคะที่สำคัญนะคะเดี๋ยวเราจะปิดฝากันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาในลักษณะอย่างนี้ไว้นะคะโดยที่เราจะปิดทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะโดยที่วิธีการดูนะให้เราดูขอบๆอย่างเงี้ยให้เนื้อมันหนึบหนับหนึบหนับนะคะ ให้มันอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนค่ะค่ะพอห้านาทีผ่านไปนะคะเพื่อนๆก็ลองแตะด้านข้างดูนะคะเห็นไหมอันนี้มันจะกรอบแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะนะคะ ปิดฝาต่ออีกนิดนึงนะคะโดยที่เราจะใช้ไฟต่ำเนาะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะแซะนะคะแล้วก็เสิร์ฟกันแล้วนะคะแค่ห้านาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ มันก็จะให้เนื้อนะคะหนุบหนับหนุบหนับนะคะ
แบบฉัน
ค่ะก็จะให้เนื้อเนี่ยนะคะในลักษณะหนึบหนับหนึบหนับเลยนะคะก็เราก็จะใช้มีดตัดแบ่งกันนะคะเวลาเราจะทานนะตัดแบ่งกันนะคะเป็นขนมคลีนง่ายๆนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ เห็นไหมแค่ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วนะคะแถมดีต่อร่างกายมากๆเลยนะคะนี่ทำเป็นขนมเค้กเลยนะคะใช้กล้วยประมาณสี่ลูก สามถึงสี่ลูกนะคะแล้วแต่จานของเราอะนะคะขั้นแรกเราก็ปอกอย่างนี้กันก่อนค่ะ ปอกเสร็จนะคะให้เพื่อนๆหั่นนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หั่นจนหมดเลยนะคะ บางหน่อยนะคะเพราะเราจะใช้ไมโครเวฟนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ นะคะ ค่ะเราจะได้กล้วยในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้ให้เราเตรียมจานนะคะที่จะเข้าไมโครเวฟได้นะคะโดยที่เราจะต้องทาจานนะคะกับน้ำมันมะกอกนะคะ หยดน้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ เนี่ยใช้อย่างนี้ทาให้ทั่วเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอานะคะในส่วนของกล้วยมาเรียงค่ะให้ครบเลยนะคะ ค่ะพอได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ด้วยความร้อนที่ห้าร้อยองอ่าห้าร้อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสามนาทีค่ะ พอครบสามนาทีแล้วเนาะเราก็พลิกนะคะ อีกด้านออกมานะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะคะ ก็พลิกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เอาไปใส่อีกสามนาทีนะคะ เดี๋ยวพอสามนาทีแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะ นี่ขอพลิกก่อนเนาะค่ะ พอได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ด้วยความร้อนที่ห้าร้อยองอ่าห้าร้อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสามนาทีค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมแพ็คกันนะคะ ก็คือเป็นของกินเล่นนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ แค่มีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็ไมโครเวฟนะคะทำเสร็จภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็ได้แล้วเห็นไหมนี่นะคะ รอเย็นนะคะ มันก็จะเซ็ตตัวนะคะ อย่างอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเป็นอาหารว่างได้นะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ทำทานในลักษณะของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะต้องเป็นกล้วยที่งามหามนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจัดเรียงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนนะคะลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทีมงาน raksukkapaap ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแรกนะคะ เราก็จะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ สุกงอมประมาณสอง สองลูกนะ หรือประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าเป็นกล้วยหอมก็หนึ่งร้อยกรัม บดให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากบดกล้วยละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะในส่วนของข้าวโอ๊ตนะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดถ้วยตวงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่เราจะได้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ ตามชอบนะคะ ใครอยากได้ข้าวโอ๊ตเยอะกว่านี้ ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปอบในไมโครเวฟกันค่ะ เสร็จทีนี้นะคะ ให้เรานะคะทำอย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากนะ แล้วก็อร่อย มันจะหนึบหนับหนึบหนับของกล้วยนะคะ เป็นคุกกี้แบบ healthy นะคะ แล้วก็ได้ความหวานของกล้วยผสมกับ chocolate chip นะคะ คืออร่อยอะ บอก บอกเลยว่าอร่อยนะคะ แบนๆหน่อยเนาะ แบนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ ด้วยไฟที่แรงที่สุดนะคะ ประมาณนะคะ หน้าแรกนะ ประมาณหนึ่งนาที หน้าแรกนะคะ ประมาณสองนาที หลังจากนั้นเอาออกแล้วมาทับใหม่นะคะ มาพัก เอ่อ มาพลิกกลับนะ พอนั่นนะคะ ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้วกลับด้านนะคะ อย่างนี้นะ กลับด้านนะคะ ใส่ไปอีกสามนาทีนะคะ นะคะ เราก็จะได้คุกกี้นะคะ หนึบหนับหนึบหนับเป็นคุกกี้ healthy สไตล์ clean clean กันแล้วนะคะ ไร้แป้งไร้น้ำตาลจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้า เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า